สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมชื่อเด็กชายกนภัทร วันนี้เราจะมาวาด Togeluga กันนะครับ อ่า วาดวงกลมมานะ ร่างแรกนะคะ ร่างแรก อี พี แรกเลย ไม่รู้ว่ามันจะตรงไปหรือเปล่านะ ร่างแรกกับ อี พี แรกเลยฮะ เลขสวยเลยนะเนี่ย อ่ะ เพื่อไม่การไม่เสียเวลาเราก็วาดอย่างนี้แหละฮะ อ่ะ วาดงงวาดเงาไว้นะฮะ ร่างแรก ร่างแรกร่างตัวเล็กๆเนาะ ตาสีดำเนาะ ตาสีดำในตาสีขาว เขาเป็นได้แรงบันดาลใจมาจากเปรตใช่ปะ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเป็นเพื่อนเขา ได้แรงบันดาลใจมาจากลูฟี่ใช่ปะ ถ้าจะจำไม่ผิดจากวันพีช วาดไปนะฮะ อ่ะ ก็วาดง่ายๆนะ Togeluga ไม่ยาก ซึ่งการวาดรูปนะฮะ ง่าย easy นะฮะ โอเค วาดต่อไปเรื่อยๆเลยนะฮะ อ่า ไป วาดต่อนะ วาดปาก วาดตา ต่อไปนะฮะ ตาออกดำๆ เพราะฉะนั้นก็จะใช้สีดำเอ้ยดินสอนะฮะ ใส่ลงไปฮะ โอเค โอเค ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะสำหรับร่างแรก อ่ามาฮะลุยกัน เอาต่อฮะ ร่างแรกน่ารักน่ารักนะฮะ ตัวเล็ก ค่อยๆคลานไป อ่า ครั้งแรกเวลาต่อสู้ก็กัดอย่างเดียวนะฮะ อ่ะ วาดใหม่เลยแล้วกัน มา วาดต่อนะฮะ วาดต่อ ไม่ยาก ไม่ยาก Togeluga เนี่ย วาดนงวาดหนวดนะฮะ ได้แรงบันดาลใจมาจากร่างสามนะฮะ ผมก็จะเอามาด้วยละกันตรงหนวดอะของร่างสามอะ มา ผมจะวาดไปเลย มาต่อไปนะฮะ อืม ไม่ยาก เลเวลสามสิบนี่มันโหดมากเลยนะ จริงๆสำหรับ Togeluga เนี่ยฮะ ลายพับปุ๊บ ตีเป็นแสนอะ เออ ตีแรงมาก พอตีแรงเมื่อ เอช พี เหลือน้อยนะ อ่า เหลือต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่จะมีโอกาสรอดนะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาวาดตาได้สีเลยแล้วกันฮะ โอเค วาดปงวาดปากไปนะฮะ โอเค มันเขากำลัง คือผมวาดเหมือนเขากำลังคิดอะไรบางอย่างของเขานะฮะ อ่า วาดไป วาดตานะฮะ อืม วาดต่อไปเรื่อยๆ วาดไปเรื่อยๆนะฮะ Togeluga เนี่ย ค่อนข้างน่ารักเลยสำหรับร่างแรกนะ ดูดิ คือเขาตัวเล็กๆไง อ่า เขาก็เลยน่ารัก มีนงมีหนามนะฮะ จะว่าไปเหมือนกิ้งก่าเหมือนกันนะเนี่ยฮะ เหมือนเลยเหมือนกิ้งก่าเลยตรงด้านหลัง มาเดี๋ยวเราจะวาดเป็นชั้นสองกันนะฮะว่าชั้นสองก็ น่ารักน่ารักกันนะฮะ เหมือนกันนั่งชั้นสองเดี๋ยวผมจะวาดเลยแล้วกัน เดี๋ยววาดรายละเอียดร่างแรกให้ครบก่อน มาร่างสองฮะวาดลงวาดหนวดไปนะฮะ อ่า วาดตาวาด ปากนะฮะ วาดน้ำหลังต่อไปนะฮะ โอเค วาดไปเรื่อยๆนะฮะ คือเราไม่ เน้นไม่นั่นนะฮะเน้น ผมไม่เน้นที่ การจินตนาการแต่ผม เน้นที่นั่นนะฮะเน้นที่ความรายละเอียดเยอะนะฮะ อ่า วาดต่อไปฮะอ่าอันนี้เวอร์ชันสามแล้วฮะ เวอร์ชันสาม เดี๋ยวเราพอวาดเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะไประบายสีนะฮะ อ่าก็บ้านผมก็มีมอเตอร์ไซค์มานะฮะ มอเตอร์ไซค์ไอติมนะฮะที่เขาขายค่ะ อ่าเขาก็มาฮะ ผม ก็วาดนะฮะ ไม่มีอะไรนะฮะอ่า วาดต่อไปวาดต่อไป จากนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มระบายสีกันนะฮะ อ่าระบายสีไปนะฮะ คือมันวาดระบายสีไม่ยากตัวเขาออกสีขาวๆใช่ปะจากในเกมเพราะว่าในเกมมันก็ แข็งแกร่งนะค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแต่ว่า ร่างสองกับร่างแรกเนี่ยโดนกัดไม่กี่ทีก็ ตายแล้วฮะอ่าแต่ร่างสามนั่นแหละโหดแล้วก็ร่างสองนะ ก็โหดเช่นกันสำหรับ การวาดนะฮะมีเพียงเท่านี้สวัสดีครับ